เป็นไงบ้างท่านอาจารย์มหา
ผม
พอไปบิณฑบาตสององค์กับไปองค์เดียว
ไป
เหมือนกันไหม
ไม่เหมือน <laughs> ไป
<laughs> ไปสององค์มันต้องคอยระวังหลัง
ครับ ไปรูปเดียวก็ ไปเงียบๆเดินไปสบายๆเงียบ
ไม่ต้องระวังเนาะ
ๆ
ได้
แล้วก็ ความรู้สึกตัวจะดีกว่านะ
อ๋อ
คนเดียว เพราะว่าไม่ต้อง
ไม่ต้องระวัง
ลอง เดินไปก็
นะฮะ
รู้สึกได้ ดีได้ดี
แล้วเวลาเอาจีวรออกห่มจีวรเนี่ยรู้ไหมฮะ
รู้ครับ
ใช่นี้ก็ใช้ได้ แล้วตื่นนอนเป็นยังไงบ้าง มีทุกข์ปวดเมื่อยอะไรไหม
ตื่นนอน ก็มี เข้าห้องน้ำตอนเข้าห้องน้ำ ก็มีสตินะ
อ๋อ
มีสติตอนก่อนจะไปก็มันมีอาการ มันดีตรงที่พอเราสังเกตอาการได้เราก็ไป
อ๋อ
อาการที่ปวดที่ มันมีอาการปวดแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำ แล้วก็เป็นตอนนั่งก็รู้อาการนั่งนะหลวงพ่อ รู้อาการนั่ง
อ๋อ
มันสังเกต บางทีไอตอนขาอ่อนเรากระทบกับไอโถมันเย็นๆเราก็รู้ได้นะ รู้ได้
อ๋อ
แล้วพอมันรู้อาการได้มันก็สามารถไปรู้เท้าที่มันแตะพื้นแข็งๆเย็นๆได้นะ
อ๋อ ก็ได้เรียนรู้ก็ ปกติเคยรู้บ้างไหมแบบนี้
ปกติผมว่ามันจะไม่รู้ครับเพราะว่ามันจะไปเรื่องอื่นมากกว่า
ไม่รู้เนาะ อ๋อใช่
มันคิดว่าเดี๋ยวเสร็จตรงนี้จะไปทำตรงนั้นเดี๋ยวจะไปทำพอเข้าห้องน้ำเสร็จพอห้องน้ำเสร็จก็จะรีบทำให้เสร็จเพื่อที่จะไปทำเรื่องอื่นที่เราวางแผนไว้ต่อ
นั่นแหละ ที่วางแผนไว้ทำโน่นนี่นั่นแหละมันทำให้ไม่รู้
ครับ มันไปคิดเรื่องอื่นตอนแทนที่จะ มาอยู่กับปัจจุบันนั้นนะมันไปคิดไอ้อนาคตแล้ว
อนาคตใช่
ไปวางแผนอนาคตไปแล้วทำให้ไอ้ปัจจุบันที่ทำอยู่มันก็เลยต้องรีบเพื่อที่จะไปทำไอ้อนาคตมันเป็นนะครับ
นั่นแหละให้เรียนรู้กับเขาที่เขารีบอ่ะเพราะเขามีอนาคต
แล้ว
ใจมันมุ่ง
แต่ว่าพอมาอยู่อย่างนี้มันเราไม่ได้รีบไปไหนไงเราค่อยๆไปมีแต่ความรู้สึกตัว
ไม่รีบไปไหน
ความรู้สึกตัว
ใช่
แต่พอเรารีบไปเนี่ยมันเหมือนมีการวางแผนนะ
ใช่มันมุ่งใจมันมุ่งนะ
คือ พอมุ่งไปแล้วมันก็เลยอยากจะให้เสร็จตรงนั้นเร็วๆ พอเสร็จปัจจุบันเร็วๆจะได้รีบไปทำตรงนู้นตรงนี้ต่อ
ใช่ใช่
แล้วมันก็วางแผนต่อไปอีกนะ
อย่างนั้นแหละ
ก็เลย
ตรงนี้แหละคนทั่วไปก็เป็นอย่างนี้
ครับ
คนที่ไม่ได้ปฏิบัติอ่ะ อ้าวน้ำแข็งมาแล้ว
เลย
<laughs>
ทั่วไปเป็นอย่างนี้ก็ ส่วนใหญ่เป็นงี้ก็จะเป็นไปด้วยอำนาจของตัณหาใช่ไหมเพราะ
มันเกิดจากสองเหตุ โลภะกับโมหะ
โมหะด้วยอ๋อไม่รู้ด้วยนะ
ฟุ้งเพลินคิดเพลินเนี่ยโลภะกับโมหะ แต่ต่อมามันรู้ รู้ว่ามันคิดไป รู้ว่ามันมุ่งไปนะตัวนั้นก็เป็นสติ นะ เพราะตัวที่คิดฟุ้งซ่านตัวนั้นมันเป็นอดีตกับอนาคต แต่พอมามีสติก็มารู้ตัวปัจจุบัน นั่นแหละ ที่ผม
แล้วขอโอกาสครับหลวงพ่อเวลาที่เราอยู่วิเวกอย่างนี้เรามีความรู้สึกตัวกับเวลาที่เราอยู่ปกติทั่วไป ทำกิจกรรมนู่นนี้เรามีความรู้สึกตัวบ้างอย่างเงี้ยมันแตกต่างกันไหม
มันเป็นสติเหมือนกันแหละแต่ว่ามันอาจจะมีอารมณ์อย่างไหนก่อน อาจจะรู้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย หรือทางใจใช่ไหม
ครับ
มันสามารถรู้ได้ทุกอารมณ์ทุกทวาร อย่างเช่นไปทำความสะอาดเนี่ยสติมันก็จะมาระลึกรู้ที่กาย
ครับ
ใช่ไหมหรือเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวอะไรก็รู้ที่กาย แล้วก็ฟุ้งไปคิดนึกปรุงแต่งแล้วก็รู้นั่นแหละมันก็นี้ก็ทางใจ มันก็สลับกันอย่างนี้แหละรู้กายมั่งรู้ใจบ้าง ใช่ไหม มี อะไรที่มันต่างกันแล้วสติมันเหมือนกัน
ครับ
นะ นอกจากไปทำขึ้นมา
แต่ว่าถ้าเราไปอยู่แบบสำนักเรียนอะไรเงี้ยแบบกับอยู่เวกเงี้ยแตกต่าง
ตรงนั้นมันมีบัญญัติเป็นอารมณ์
อ๋อมันส่วนใหญ่เป็นบัญญัติเข้ามาแค่ทั้งหมดเนี่ย
บัญญัติเป็นอารมณ์ สติก็เกิดได้แต่เป็นบัญญัติมีบัญญัติเป็นอารมณ์
มัน
แล้วสติที่ในการปฏิบัตินี้ก็จะมีทั้งบัญญัติทั้งปรมัตถ์เป็นอารมณ์ สามารถรู้ได้
ถ้าบัญญัติมากๆก็มันก็จะมีแต่บัญญัตินะบัญญัติบัญญัติบัญญัติ
บัญญัติมันไหลอยู่ตลอดเวลา ต้องมาปลีกวิเวกมันถึงจะมารู้ทั้งบัญญัติรู้ทั้งปรมัตถ์ ถ้าอยู่นานๆก็ปรมัตถ์มันก็จะมากขึ้นนั่นแหละความเพียรสติสัมปชัญญะมันก็มากขึ้น
เยี่ยม
แต่พอไปอยู่ทางโลกต้องไปเรียนต้องไปสอนต้องไปเรียนรู้บัญญัติมันก็ไหลตลอด ปรมัตถ์มันก็ค่อยๆเลือนลางหายไป ใช่ไหม ก็แล้วแต่โอกาส
อืม
โอกาสไหนที่จะเจริญสติปัฏฐานได้ก็เจริญ โอกาสไหนที่จะต้องเรียนต้องสอนก็ไปเรียนไปสอน แต่ถ้าคนเข้าใจเรื่องสติปัฏฐานแล้วแม้ไปเรียนไปสอนไปบิณฑบาตอะไรก็สามารถเจริญได้
เป็นช่วงๆไปนะเป็นจังหวะเป็นช่วงๆ
อยู่ที่ตรงนี้ มันเกิดสลับกัน สลับกัน โยมยังใส่เหมือนเดิมเนาะ
ครับโยมใส่เหมือนเดิมครับ
แล้ววันนี้มีสาเล้งมาส่งไหม
มีมาส่งครับ
อ๋อก็ดีหน่อย ไม่ต้องเดินไกล เพราะมันหนักขากลับ <laughs> เนี่ยสติก็จะเกิดได้นะ แล้วเสียงที่ได้ยินที่เขาเปิดนั่นก็จะสามารถรู้ได้มันจะรู้สลับกันอย่างนี้แหละ นะ ต้องเรียนรู้ทั้งบัญญัติเรียนรู้ทั้งปรมัตถ์เรียนรู้ได้หมดนะ อ้าวนิมนต์ท่าน พิจารณาอาหาร
สับปะรดครับผมสับปะรด
ว่าจะคุยเรื่องการปฏิบัติกับโยมเต่าบ้าง เป็นยังไงบ้าง
ก็ มี
ตั้งแต่ตื่นนอนเป็นไงบ้าง รู้สึกยังไง
ตั้งแต่ตื่นนอน ก็
รีบร้อนไหมจะต้องไปบิณฑบาตกับพระ
เผลอ ครับ
มีไหม เห็นใจรีบร้อนไหม
ก็ไม่รีบร้อนครับ
ไม่รีบนะ
ไปเรื่อยๆก็ไม่ได้คิดว่าเอ้ยทำไม จะต้องไปถึงจุดหมายไวก็เดินพิจารณาเดินไปเรื่อยๆครับพระอาจารย์ครับ ก็นั่งสติระลึกได้มั่งเผลอคิดไปอย่างอื่นมั่งอะไรเงี้ยพ่อ
เดินไปเรื่อยๆ มีสติในการใช้ อิริยาบถบ้างไหมตั้งแต่ตื่นนอน
ก็ตั้งแต่ตื่นนอนก็ อิริยาบถ ก็ทั้ง
เห็นทุกข์บ้างไหม
มีสติ
ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนปวดหนักปวดเบาอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีปวดเบาเข้าห้องน้ำบ่อยครับหลวงพ่อ
อ๋อ คืนกี่หน
เช้ามาก็ตื่นมาก็เมื่อยฮะหลวงพ่อ ก็นอนบิดตัวอยู่บนที่นอนแล้วก็ยังไม่ลุกเลยครับ
อ๋อ
นอนบิดตัวไปบิดตัวมา สักครู่หนึ่งก็ จะลุกมา ทำธุระส่วนตัวครับ
มีมีดอยู่ไม่ใช่เหรอทำกัปปิยะด้วย
ครับ
เห็นมันอยู่ในถาดอยู่นะ
อันนี้เอาออกนะหลวงพ่อหรือว่านั่นในถุง
ไม่ก็งั้นแล้วแต่เดี๋ยวกัปปิยะทั้งถุงนั่นแหละ
ครับ
ทั้งถาดนั่นแหละ แต่ถ้าเอาออกมามันต้องกัปปิยะทุกลูก
ปฏิยะยาก
ทุกผล อ๋อมาแล้วแม่ครัว ไม่รู้วันนี้ อ๋อมีน้ำแข็งมาด้วย มีมังคุดด้วย เดี๋ยวให้โยม
กินทั้งเปลือกอ่ะ
เต่า
นี่กับข้าวเยอะ
กินมังคุดทั้งเปลือก <laughs> ลองชิมดูเคยกินไหม รู้ไหมเรื่องการปฏิบัติเนี่ยเกี่ยวกับกินมังคุดทั้งเปลือกอะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เอาลองชิมดูแล้วเดี๋ยวจะบอกให้ แล้วรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวลองดู เอาเป็นพรีเซนเตอร์หน่อย นะ
มันฝาดนะแต่เคยกินอยู่ครับเปลือก
<laughs> เคยกินใช่ไหม
กับมันฝาดนะ
เดี๋ยวลองชิมดูจะได้ทำให้คนรู้ว่าเวลาที่คนเขานึกบอกอะ มีไหม โยมเต่าเคยนึกบอกไหม เวลาปฏิบัติอะ
ก็ <laughs>
เคยไหม
ไม่เคย
ไม่เคย
ครับ
แล้วเวลาคิดจะสำรวมเคยไหม
ก็เคยครับ
เคยต้องนึกไหม
ก็ นึกอยู่นะครับหลวงพ่อ
เนี่ยนะเดี๋ยวจะให้กินมังคุดทั้งเปลือกดูไอ้นึกคืออย่างนี้แหละ นะฮะ เอาไปล้างน้ำก่อนก็ได้เดี๋ยวก็ฉีดยา เอาลองดู
อ๋อไม่เอา
ลองกินมังคุดทั้งเปลือกดู
ครับ น้ำเตามากับปิยะหน่อยนะ
เห็นมีดมันอยู่ในตรงนี้นั่น
นี่ครับ
กับยังกะโลหิ ทำให้สมควร
กับปิยังกโลหิ
ปิยพันเต
กับปิยังพันเตนะกับปิยังกโลหิ
กัปปิยังพันเต
กับปิยังกโลหิ
กัปปิยังพันเต
เอามังคุดไปล้างน้ำ แล้วเดี๋ยวลองกินดูทั้งเปลือก
ไม่มีละไม่ละ
ลองดูว่ารสชาติเป็นยังไง
เคยแล้วครับรสชาติ มันฝาดครับผม
เอาลองดูลองดู ลองดูเป็น
เคยลองแล้วฮะหลวงพ่อ
พรีเซนเตอร์หน่อย
เคยแล้วครับ
นะ เพราะว่าหามานานแล้วเนี่ยบิณฑบาตเนี่ยเพิ่งได้วันเนี้ย เอาไปล้างน้ำหนึ่งลูก
เคยลองแล้วครับหลวงพ่อมันฝาด
นั่นน่ะลองใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ ลองดูใหม่จะได้รู้ว่ารสชาติเป็นไงคนที่เคยนึกอ่ะปฏิบัติแล้วนึกอ่ะ เห็นไหม ปฏิบัติแล้วนึกอ่ะ เห็นไหม เขาชอบนึกอ่ะ ทำปะ ชอบนึก รูปยืนรูปเดินรูปนั่งรูปนอนเอานึกไปด้วยแล้วลองกินมังคุดทั้งเปลือกไปด้วย ฮะ ไม่กินทั้งเปลือกกินทั้งเปลือก กัดทั้งเปลือกอ่ะ
กัดมาแล้วครับ
เอาเฉพาะเปลือกไง
ฝาด
ก็ฝาดอะสิ
ขม
เนี่ยคนที่เขานึกอ่ะ
ครับ
เขานึกบริกรรมนึกอะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆอ่ะนึกรูปนั่งรูปนั่งรูปยืนรูปยืนรูปเดินรูปเดิน ทำความรู้สึกตัวนะ นั่นนะฮะ เอามาอีกลูกหนึ่งทำให้สมบทบาทหน่อยเอายังไม่ต้อง เอาเนื้อออกเอากินทั้งลูกอ่ะ เนี่ย เอาใหม่ เอาให้สมบทบาทหน่อย เอายัง เรากินมังคุดทั้งเปลือกคืออย่างนี้ นั่นแหละ เป็นไงรสชาติ หวาด
ฝาดครับขม
แล้วกินเนื้อ คือให้ได้3อย่างนะเดี๋ยวถ้ามีเม็ดกินเม็ดด้วย นะฮะ ดูที่มีเม็ดไหม เคยกินเม็ดไหม เม็ดมันจะมันนะ แต่ต้องเม็ดออกใสๆหน่อยอ่ะ วันก่อนให้ โยมหมอส้มกินแกบอกเม็ดโอ้ยมันมาก ขนาดยังไม่ใสนะ เอารู้สึกยังไงเม็ด
เม็ดมันแข็งครับอาจารย์
มันยังไม่ใสไง
ขมครับ
เอา เดี๋ยวดูเม็ดใสๆแหละ จะฉันได้
โอ้โหกว่าจะครบเม็ดเลยใส่ลงก็ไม่น่าจะเจอครับ
มันหายากอะมันต้อ งแก่จัดนะ
ครับ
ตอนนี้แหละ
ครับ
เป็นไงบ้างอะตรงนี้
ผม ปกติครับหลวงพ่อ
ปกตินะ
เดินไปก็ มีสติ อยู่
อ๋อมีสติตอนไหนตอนตื่นมีไหม
ตอนตื่นก็มีครับ
<laughs> ก็จะได้แล้วเนี่ย
รู้ตัว รู้ตัวอยู่ครับ
อ๋อ
ตัวแล้วก็มีอาการเหมือนเดินเข้าห้องน้ำมันเหมือนกับ เราหัดเขาฝึกเขามันเหมือนชินกันนะ
มันต้องฝึกให้เขาคุ้นเคยนะคุ้นเคยกับการรู้ทุกข์เขามีอยู่แล้ว
จะชิน ครับ
แต่ธรรมชาติที่รู้เนี่ยเขาไม่มี สติไม่มีเนี่ยมาฝึกให้เขามีสติตรงนี้แหละ
คงจะเกี่ยวกับวิเวกด้วยนะ
ก็วิเวกก็มีส่วนด้วย
วิเวกเพราะ ว่าเราไม่ได้ทำอะไรเยอะ
แต่พอออกไปข้างนอก
ครับ
มีไหมสติมีไหม
มีครับ
นั่นก็ไม่วิเวกครับ
มีได้
แต่ก็มีได้แต่อาศัยจากวิเวก
ครับ
แล้วก็มารู้แล้วก็ออกไปข้างนอกนะ แล้วก็มาเรียนรู้อย่างนี้แหละ
ครับ เดินไปก็
มีฟุ้งไหมมีคิดไหม
มีครับ
มีทำสำรวมไหม ไม่มี
สำรวมไม่มีครับ
ไม่มีไม่เป็นไร
ก็ไป ปกติ ก็รู้เป็นไปไปมาๆอย่างเช่นรู้รถวิ่งมาก็มีลมผ่านมา แล้วก็บางทีก็ไปเห็นสีต่าง สีของดอกไม้ ความแข็งของพื้น แล้วก็ ดูรถไปด้วยบางทีรถมาก็ดูอันตรายไปด้วย บางทีรถมา
ก็ต้องดูไม่ดูเดี๋ยวก็รถเฉี่ยวชน
ครับ ช่วง
ลำบาก
ช่วง ช่วงทางโค้งก็จะหยุดรอนิดนึง
อ๋อ
ว่ารถเข้ามาอาการเป็นยังไงก็จะหยุด
นั่นแหละก็เรียนรู้กับเขา
ป้องกัน ครับ ป้องกันตัวเองด้วย
เอาก็ใช้ได้แล้ว
ครับ
นะฮะเรียนรู้ต่อไป
ครับ
เดี๋ยวพิจารณาอาหาร